บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายกิจการนักเรียน นะครับของโรงเรียนศาสนูปถัมภ์ดูแลนะครับเรื่องระเบียบวินัยแน่นอน นะครับ นักเรียนที่มาเรียน นะครับต้องรู้นะครับระเบียบวินัยของโรงเรียน ผู้ปกครองจะทราบนะครับเรื่องระเบียบวินัยของโรงเรียน พื้นฐานเบื้องต้นแน่นอนผู้ปกครองทุกคนทราบกันอยู่ดี นะครับการแต่งกาย การมาเรียน การเข้าเรียน นะครับจะมีเวลาและมีกฎเกณฑ์กำหนดอย่างชัดเจน นะครับ ผมจะเริ่มจากการเข้ามาเรียน นะครับการมาเรียนแน่นอนนักเรียนทุกคนต้องมีบัตรนักเรียน นะครับบัตรนักเรียนจะ ส่อหรือจะบอกให้รู้ว่าเด็กคนนี้มาเรียนทุกวันและได้กลับ ทุกวัน โดยไม่มีการโดดเรียน ทางโรงเรียนใช้ระบบสแกนบัตร นะครับเพื่อการเข้าเรียนเรียนก็เป็นการสแกนบัตร นะครับแน่นอนในระบบหรือที่เราเรียกกันว่าซีซ่านักเรียนจะรู้จักดีว่าในหนึ่งภาคเรียนนะครับหรือ หนึ่งเทอมการศึกษาเนี่ย เราขาด กี่ครั้งแล้ว ต่อมาเรื่องการแต่งกายของนักเรียน เมื่อเข้าเรียน การแต่งกายฝากผู้ปกครองนะครับ การแต่งกายยูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบของโรงเรียนเนี่ยมีกำหนดไว้ให้ชัดเจนแล้ว ไม่อนุญาตนะครับให้ใส่รองเท้า ซึ่งเป็นรองเท้าหัวเหล็กนะครับรองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบ กางเกง ไม่อนุญาตนะครับให้ใส่ยีนใส่ผ้าเชิ้ต นะครับกางเกงขอให้เป็นกางเกงของโรงเรียนนะครับอันนี้กำชับเลยบังคับเลยนะครับส่วนเสื้อ ก็จะเป็นเสื้อขาวมีชื่อของนักเรียน นะครับหมวก นะครับ ก็จะเป็นหมวกของโรงเรียน การมาเรียนนะครับของนักเรียนทุกวัน จะแต่งกายตามปฏิทินหรือตามที่สถานศึกษากำหนดนะครับจะเป็นวันที่ใส่พละ วันที่ใส่ชุดฟรีนะครับมีตามโรงเรียนกำหนดอยู่แล้ว ต่อมา กิจการหอพัก เด็กหอพักจะเข้าหอพักเป็นเวลาและออกจากหอพักเป็นเวลา แน่นอน นักเรียนที่อยู่หอพัก จะได้ละหมาด5เวลาครบ นะครับทางโรงเรียนเน้นย้ำนะครับอยู่ตลอด กรณีเด็กหอ นะครับสิ่งที่โรงเรียนเป็นห่วงมากที่สุด นะครับก็คือการใช้โทรศัพท์ อันนี้ฝากผู้ปกครอง อีกหนึ่งเรื่องการใช้โทรศัพท์ของเด็กหอเด็กจะใช้และแอบใช้ นะครับ ไม่แนะนำนะครับแล้วก็ไม่ส่งเสริมให้ผู้ปกครองเนี่ยสนับสนุน นะครับหรือส่งพัสดุ เป็นโทรศัพท์มาให้บุตรนะครับ ที่อยู่หอพัก ทางโรงเรียนเด็กจะอ้างบอกว่าทางโรงเรียนให้ทำงานนะครับทางโรงเรียนเราเปิดโอกาสนะครับมีห้องคอมพิวเตอร์ เปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าใช้ห้องคอม ในยามที่เด็กว่างในเวลาที่เด็กว่างนะครับซึ่งมีครูอาจารย์ควบคุมดูแลอยู่ตลอด ต่อมา ในหอพักมีอะไรบ้าง ในหอพักของนักเรียน แต่ละคนจะมีเตียง มีที่นอน นะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ให้คนละหนึ่งช่อง ตู้เสื้อผ้าเตียงและที่นอน อันนี้เป็นทรัพย์สินของทางโรงเรียน หากกรณีมีการชำรุด สาเหตุที่เกิดจากนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเล่นกัน นะครับแย่กันแกล้งกัน ทำให้ที่นอนขาด นะครับตู้ชำรุดนะครับทางโรงเรียนจะต้อง เรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ปกครอง นะครับ หรือของตัวนักเรียนเอง ต่อมาเรื่องทรัพย์สินของส่วนตัว ของเด็กหอโรงเรียนมีกำหนดอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนได้แจ้งกับผู้ปกครอง นะครับว่าของใช้ ของมีค่า นะครับโรงเรียนไม่อนุญาตให้นำของมีค่าเข้ามาใช้หรือมาเก็บไว้ นะครับเพื่อป้องกันการสูญหายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ของมีค่าเช่น นาฬิกาที่มีราคาแพง กางเกงที่มีราคาแพง ผ้าสารบัญที่มีราคาแพง นะครับ ทางโรงเรียนไม่แนะนำนะครับแล้วก็ไม่ส่งเสริม หากมีการพบนะครับว่าเด็ก นำมานะครับทางโรงเรียนขออนุญาตผู้ปกครองว่าขอ ยึดไว้ก่อน นะครับและทางโรงเรียนจะคืนให้ นะครับหลังจากปีการศึกษาสิ้นปีการศึกษานั้นๆนะครับ โดยให้ผู้ปกครองรับทราบและจะแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบนะครับ ทั้งโรงเรียนและหอพัก นะครับรวมกันแล้วนะครับมันก็คือโรงเรียนศาสนู นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนสอนศาสนา นะครับเรื่องระเบียบวินัยเรื่องความสะอาดนะครับ ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ ต่อมา เด็กทุกคนนะครับที่อยู่ที่โรงเรียนศาสนู นะครับก็คือเป็นเด็กมัธยม นะครับทางโรงเรียนเนี่ยจะมีระบบ ใช้ระบบซีซ่านะครับเป็นการตัดคะแนนพฤติกรรมทั้งในหอพัก แล้วก็ในโรงเรียนนะครับในช่วงเวลาที่เรียนอยู่นะครับเป็นระบบที่ชัดเจนนะครับ ไม่มีการสูญหายนะครับ เป็นระบบที่บ่งบอกให้รู้ว่า เด็กแต่ละคนมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรฝากเน้นย้ำผู้ปกครองอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องการติดตามผลการเรียนนะครับ ซึ่งในระบบซีซ่าที่ผมแจ้งเบื้องต้นที่ใช้ตัดคะแนนกันเนี่ย นะครับ จะแสดงถึงผลการเรียนด้วยนะครับนอกจากพฤติกรรมแล้วนะครับฝากผู้ปกครองนะครับ ติดต่อกับผู้ อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ให้เข้าไปดูระบบดูเกรดแล้วก็ฝากให้นักเรียนติดตามแก้กับอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยครับ นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์